ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่ๆน้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ หลากหลายสายนะครับ พี่ๆน้าๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม นะครับ เป็นพระผงหลวงปู่ทวดนะครับผม สมเด็จหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับผม นี่ออกที่วัดเลยนะครับสร้างเป็นที่ระลึก ปีกาญจนาภิเษกของในหลวงนะครับผมนี่ครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผมนี่ครับ เป็นผงสวยๆนะครับ อันนี้ออกปี 39 นะผมท่านอาจารย์นองปลุกเสกนะครับ เกจิสายภาคใต้มาปลุกเสกนะครับ หลายคณาจารย์นะครับ หลวงพ่อทองก็มานะครับ วัดสำเภาเชยนะครับ แล้วเกจิสายเขาอ้อนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ ในพิธีนะผม ปลุกเสกพิธีใหญ่นะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูได้นะครับ เนื้อมวลสารสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นะครับ สวยๆเลยนะผม หลังก็จะเป็นนี่ครับ ตาครบรอบนี่ครับในหลวงนะครับ50 ปีนะผม ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ที่ระลึก นะครับปีกาญจนาภิเษกนะครับ ปี 39 นะผมนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นี่ครับผม พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ องค์นี้ก็ที่ 300 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ สมมวลสารเก่านะครับ ปี 39 นะผม ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ 300 บาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับผม นี่รุ่น สร้างหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นะครับ วัดท้ายน้ำนะครับ นี่ออกวัดท้ายน้ำนะครับผม หลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ พิธีพุทธาภิเษก ที่วัดท้ายน้ำนะครับ ปี 56 นะครับผมนี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ จะต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนี่ครับตรงสังกตินะครับ นี่ครับ วทนวัดท้ายน้ำนะครับผมนี่ครับคมๆสวยๆนะครับ นี่ครับเป็นนกพายเงินนะครับ พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผมผมแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อโคตรตรงสังกตินะผม ครับวัดใต้น้ำนะครับจะอุดกิ่งตรงใต้ฐานนะครับนี่ครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผมออกภายเงินสวยๆนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม ครับพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับปี56นะครับ สร้าง รูปหล่อองค์ใหญ่นะครับหลวงพ่อนะครับผม นี่ครับ พี่น้าคนไหนสนใจสายใครแค่ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะผม องค์นี้ก็ที่300 บาทเหมือนกันครับพร้อมส่งนะผม พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ประวัติคร่าวๆนะผมครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ รูปหล่อนะครับพิมพ์นิยมนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินรุ่น80พรรษามหาลาภนะครับผม นี่ครับกล่องเดิมๆนะครับที่จริงจะมีซองกระดาษสวมอีกทีนะครับ แต่ไม่มีนะครับผมมีแค่นี้นะครับผม นี่ครับกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ก็ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับอันนี้ออกวัดวังกระสูบนะครับ อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรเหมือนกันนะครับผมนี่ เป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่ครับครบรอบ80พรรษานะครับมหาลาภนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นะครับสวยๆเลยนะผม นี่ครับ นี่ครับเป็นเนื้อสวยๆเลยนะครับนี่ครับ พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาแคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับแต่ซองด้านหน้าหายนะครับผม นี่ครับ ครับ สวยๆครับ เป็นผิวออกอย่างนี้นะครับสวยๆเลยนะผม น้ำทองนะครับ จะตอกข้างล่างนี่นี่ครับเป็น นี่ครับ80แล้วก็51นะครับเป็น80พรรษานะครับปี51นะครับผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับประกันแท้นะผมนี่กล่องเดิมๆนะครับ จะตอก80กับ51นะครับใต้ฐานนะผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพร้อมกล่องนะครับ80พรรษานะครับผมเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะผมปลุกเสกพิธีใหญ่เหมือนกันนะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครแก้รูปมาสอบถามได้ผม องค์นี้ก็ที่350 บาทพร้อมส่งนะผมนี่ครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะผมภูเก็ตนะผมนี่ครับ รุ่นที่ระลึกครบรอบ100 ปีนะครับ ปี51นะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมนี่ครับ หลังก็เป็นยันอย่างนี้นะครับหลวงพ่อนะครับ100 ปีนะครับปี51นะผม นี่ครับจะต่อโค้ดตรงสังกตินะผม นี่ครับ นี่ครับต่อโค้ดตรงสังกตินะครับ นี่ลงยาแดงนะผม ประกันแท้ทุกองค์นะผมนะครับ ปี51นะครับจังหวัดภูเก็ตนะผม สวยๆเลยนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับรุ่น100 ปีนะครับปี51นะครับ กล่องเดิมๆจากวัดนะผม ลงยาแดงนะครับ หัวแช่มวัดฉลองนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ตรงนี้ก็ที่250 บาทพร้อมส่งนะผม เป็นเม็ดแตงนะครับจะมีเหรียญใหญ่นะครับ เล็กกับใหญ่นะผม นี่เป็นเม็ดแตงนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ วัดคร่าวๆนะผม250 บาทพร้อมส่งครับ ก็พี่นะคนไหนเข้ามาชมก็เข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมถ้าแบ่งปันให้ได้ผมก็แบ่งให้นะผม ลองเข้ามาต่อรองสอบถามได้ครับ โอเคครับผมก็ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผม นี่ครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์แคปรูปมานะครับสอบถามได้นะผม มีอะไรก็มาสอบถามกันได้นะครับ แบ่งปันทุกองค์นะผม เข้ามาต่อรองสอบถามได้ครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ฝากพี่ๆนะๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับขอบคุณครับผม